มาเฉย
มันจะล้มแหละ
อืม
อย่างนั้นน่ะ
นิ่ง
แล้วแตกแขนงนี้นู่นนิดนี่หน่อยมันก็แหง่อยู่อย่างนั้นน่ะมันไม่ขึ้นไง
อ่า ไง บางคนอัดยูเรียใส่ใหญ่เลย
ใช่ ยูเรียใส่มันก็ไม่ขึ้นอีกนะ อ่าแต่ปลายปลายนาดินจะไม่ค่อยดีหน่อยหนึ่งเพราะเพราะมันท้ายน้ำด้วย
เออมันน้ำมันเยอะ
ปลายนาผมไม่ขึ้นไงผมใช้ผมหัวตัดหัวเลย
ตัดหัวเพียวๆเลย
เอาไล่ไล่ละลูกเลยเหมือนกันไล่ละลูกเลย
เพียวๆเลย อ่า
ก็ดี
เพียวๆเลย
เนี่ยเนี่ย ทำให้ใส่ไอ้ตัวนี้แล้วเนี่ยเนี่ยใช้เมื่อก่อนเนี่ยนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยแทบทั้งใบเลยเนี่ยเนี่ยจุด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 เนี่ย
อ่า อ่า ทั้งใบเลยใช่ไหม อ่า
แล้วข้าวออกมาก็ไม่ดีไง
อืม
พอใช้ตัวนี้มาเออเข้าท่าดี
แต่ทีนี้ถ้าดูกอเนี่ย มันดี
ดี
นะ พัฒนาไม่มากเนี่ยอย่างที่สิบไร่เนี่ยอัดไร่ลูกละสิบ สิบลูกไปเลยสามพัน
ใช่
ถ้าเทียบกับปุ๋ยเราก็ลดใช้ปุ๋ยไปอีกนะ เพราะพวกนี้มันอยู่ในดินนาน
โอ้ใส่ง่ายปุ๋ยเป็นนี้ใส่ง่ายแล้วผมใส่ไม่อยากหมดด้วยนะใส่ง่ายใส่ไม่อยากหมดมามองดูก็เปิดเยอะ
อ่า มัน แล้วมันจะอยู่ในดินนาน มันตกค้างไม่ใช่สารเคมีตกค้าง
เส้นนี้ต้องใช้ตลอดอ่ะ
เขามีที่เขาซื้อเอ่อยายรวมไว้ปลายนาเขาวัดไปไล่ดินเขาจะเสียตลอดน่ะเขาก็มาใส่ของเขาที่เขาสวยแล้วน่ะเขาไม่ไม่เป็นไรปุ๋ยข้าวเงี้ยต้นโดแดงน้ำแดงไม่ได้เคยได้ดีเลยเขาปรับให้เขาจนดีแล้วอ่ะเหมือนกันหมดแหละ เขาปรับเรื่อยไง
ถ้าจะดีกว่าบ้านนู้นไหมดีกว่านะ
ของเขาไม่ล้มของฉันน่ะหมดเลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยนั่นหรอกอันนี้เขาล้มน้อยนิดๆหน่อยๆนะแอ่งๆที่มันนั่นนั่น
อืม อืม
เขาว่าที่หลังฉันยี่สิบสอง ยี่สิบสองมีนาแหละ
มันใบมันแดง
ยี่สิบสองมีนา
ประมาณเนี้ย
ที่หลังอ่ะเขาว่าที่หลังฉันก็มาคิดแรกเขาลองอ่ะ แล้วพอเราหว่านไปแล้วจะเอาปุ๋ยเขามาใส่อีกมันก็มันไม่แน่นอนก็ไม่รู้อ่ะดี